สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ในคลิปนี้ก็เช่นเดิมค่ะ เบลนำเอาหนังสือมงคล สามสิบแปด และอุทุมพริกสูตรมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟัง ซึ่งในคลิปนี้นะคะ หลวงพ่อท่านก็ได้เขียนมงคลที่จะอ่านต่อไปนี้นะคะ เอาไว้แบบสั้นๆเหมือนกันค่ะ เบลก็เลยจะนำเอาสามมงคลค่ะ มาอ่านรวบยอดในคลิปนี้คลิปเดียวเลย นั่นก็มีมงคลที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ค่ะ หลวงพ่อท่านจะอธิบายในเรื่องของมงคลต่างๆไว้แบบไหน ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ มงคลที่ ยี่สิบแปด พระบาลีว่า โสวัจจสตา เอตัมมังคารมุตตมัง ซึ่งแปลความว่าเป็นผู้ว่าง่าย จัดว่าเป็นอุดมมงคล สำหรับมงคลนี้ พระพุทธเจ้าตรัสกับเทวดา อย่างที่เรียกกันว่าเราฟังกันรู้เรื่องง่าย ก็เพราะว่าพระองค์ตรัสว่าการเป็นคนว่าง่ายนี่ก็หมายความว่าเป็นคนที่ไม่ดื้อ นี่ความเป็นคนว่าง่ายในที่นี้ ก็จำเป็นต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ว่าบุคคลที่ว่าเรานี่ เขาเป็นพาลหรือว่าเขาเป็นบัณฑิต เขาเป็นคนดีหรือว่าเขาเป็นคนชั่ว ถ้าหากว่าคนชั่วแนะนำให้เราปฏิบัติ เราต้องเป็นคนว่าง่ายของคนชั่ว เป็นอันว่าผู้ปฏิบัติตามนั้น ไม่เข้าอยู่ในเขตมงคลของพระพุทธเจ้า คำว่าง่ายในที่นี้ต้องว่าง่ายตามกระแสเสียงของบุคคลผู้สร้างความดี คือปฏิบัติอยู่ในขอบเขตของความดี จึงจะจัดว่าเป็นคนที่ว่าง่ายตามสายของมงคลที่พระพุทธเจ้าตรัส คนว่าง่ายในที่นี้เรามีอะไรเป็นเครื่องเปรียบเทียบ เราจะปฏิบัติตามกระแสเสียงของใคร ถ้าเป็นชาวโลก ความจริงคนที่อ่านทุกคนก็อยู่ในโลก แถมคนที่พูดก็อยู่ในโลกเหมือนกันเราเป็นคนชาวโลก เสียงที่ฟังครั้งแรกก็คือเสียงของบิดามารดา เพราะว่าบิดามารดาตกอยู่ในเขตของคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ตามคุณธรรม คือพรหมวิหารสี่ มีความรัก มีความสงสาร ไม่อิจฉาริษยาใคร มีการวางเฉย ถ้าเราดีกว่าท่าน หรือว่าเหตุร้ายเกิดขึ้น ถ้าเป็นเหตุเกินวิสัยท่านไม่ซ้ำเติม นี่หากว่าบิดามารดาตั้งอยู่ในขอบเขตของความดี บอกแล้วนี่ว่า ถ้าบิดามารดาท่านเป็นโจร เราไม่บูชาความเป็นโจรของท่าน เราบูชาแต่ในฐานะที่ท่านเป็นคนดี คือเป็นผู้ใหญ่ เป็นบิดามารดาของเรา นี่อาการที่ว่าท่านสั่ง หากว่าท่านสั่งอยู่ในขอบเขตของความดี เราก็ปฏิบัติตาม ตอนนี้มาอีกระดับหนึ่ง คือคนดีอีกสายหนึ่ง ก็คือครูบาอาจารย์ เราปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอย่างคนว่าง่าย แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของความดี ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่า ท่านผู้นี้เป็นครูหรือเป็นโจร เพราะว่าความเป็นครูระเบียบของครูมีอยู่ว่า หนึ่ง ให้วิชาความรู้ สอง แนะนำสั่งสอนศิษย์ให้ปฏิบัติอยู่ในขอบเขตของความดี แต่ว่าครูบาอาจารย์ของเรานี่ฝืนระเบียบ กฎข้อบังคับของความเป็นครู คำสั่งอย่างนั้นเราปฏิบัติตามไม่ได้ นี่เป็นเครื่องสังเกตว่าเราจะว่าตามใคร นี่ถ้าว่ายาวออกไปอีกนิด เราก็ไปดูกฎหมายของบ้านเมือง ว่าในที่ประชุมของสภาและท่านผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมือง มีความปรารถนาอยู่อย่างเดียวคือ ต้องการให้ประเทศชาติปลอดภัย เป็นอิสระไม่เป็นทาสของใคร แล้วก็ต้องการให้บุคคลทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขตของประเทศมีความสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่ถ้ากฎหมายออกมาอย่างนั้น เราก็เป็นคนว่าง่ายตามกฎหมาย และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าบุคคลที่มีอำนาจในการออกกฎหมายก็เป็นคนว่าง่าย คือว่าง่ายตามรัฐธรรมนูญ ธรรมนูญการปกครองของประเทศมีขอบเขตไว้เพียงใด ปฏิบัติตนตามนั้น ชื่อว่าเป็นคนว่าง่ายในมงคลข้อนี้ นี่ว่ากันตามสายชาวโลก หากว่าจะพูดกันตามสายธรรมะ เราก็เป็นคนว่าง่ายของพระอริยเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน อย่าฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวคือเหมือนกัน ได้แก่ หนึ่ง แนะนำให้บุคคลทั้งหลายละความชั่ว ประพฤติความดี ทำจิตให้บริสุทธิ์ นี่ถ้าหากว่าเราว่าง่ายตามกระแสพระสัทธรรมเทศนา เป็นอันว่ากฎหมายบ้านเมืองก็ดี คำสั่งของบิดามารดาก็ดี คำแนะนำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ก็ดี ไม่มีอำนาจมาลงโทษเรา ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะกระแสพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สอนให้เราเป็นคนไม่ทำความชั่วเสียแล้ว เราทำแต่ความดี อารมณ์ใจก็ผ่องใส ไม่คิดประทุษร้ายใคร นี่ควรว่าง่ายสอนง่าย ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนา ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสกับเทวดา ข้อนี้เป็นมงคลที่ ยี่สิบแปด หากว่าปฏิบัติได้ทุกคนเหมือนกัน ก็ชื่อว่ามีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงเทศกับเทวดา ทั้งนี้ขอบรรดาท่านผู้อ่านโดยทั่วหน้า จงพิจารณาด้วยปัญญาว่ามีความจริงหรือไม่จริงเพียงใด ก็ได้จบกันลงไปนะคะกับมงคลที่ ยี่สิบแปด ค่ะ การเป็นคนว่าง่ายจัดว่าเป็นอุดมมงคลค่ะ มามงคลที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ตามพระบาลีว่า สัมมนานันจะทัสนัง เอตัมมังคารมุตตมัง การเห็นสมณะชื่อว่าเป็นอุดมมงคล คำว่าสมณะที่ท่านผู้อ่านรู้สึกว่าจะเป็นของหนักสำหรับบรรดาท่านผู้อ่านอยู่หน่อย ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะคำว่าสมณะแปลว่าผู้สงบ หรือสมณะแปลว่าผู้มีบาปอันลอยแล้ว คือพ้นจากความเป็นบาป ทีนี้เราจะไปหาสมณะกันที่ไหน เวลานี้คนทั่วไปมักจะเห็นบุคคลผู้ทรงเพศพิเศษ คือปลงผม เรียกว่าหัวโล้นก็แล้วกัน ห่มผ้าเหลือง หัวโล้น ใช้ชุดผ้าขาวบ้างเป็นสรณะ ความจริง ถ้าเราใช้ความคิดเห็นเพียงข้อนี้ ก็ไม่สมกับเจตนาของพระพุทธเจ้าที่ตรัสกับเทวดา เพราะเพศไม่ใช่ว่าจะมาแนะนำทำบุคคลผู้ทรงเพศนั้น ให้เป็นสมณะได้แน่นอน สมณะขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ในมงคลข้อนี้ ถ้าเราจะถอยหลังเข้าไปทางมงคลตั้งแต่ข้อต้นๆ เราก็จะเห็นคนที่เป็นสมณะมีแต่ละชั้น คือคำว่าสมณะแปลว่าผู้สงบ เป็นคนสงบเรียบร้อย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่น มีบาปคือความชั่วลอยแล้ว หาความเป็นคนเลวไม่ได้ แต่ว่าสมณะก็แบ่งออกเป็นชั้นๆเหมือนกัน ตั้งแต่ระดับต่ำถึงระดับสูง นี่เราไปหาจากไหนดี พูดมาแล้วนี่ว่าคนทรงเพศไม่แน่นักว่าจะเป็นสมณะ บางทีผู้ทรงเพศที่เราเข้าใจว่าเป็นสมณะ แต่เนื้อแท้จริงๆเป็นพาล คือมีสันดานชั่ว ไม่ได้ปฏิบัติตามเครื่องแบบของตัวที่สวมไว้ มีถมไป แต่ว่าผู้คนทั้งหลายไม่ได้ทรงเครื่องแบบในความเป็นสมณะ แต่ว่าเขาปฏิบัติตนเป็นสมณะ คือมีความสงบจากความชั่ว อย่างนี้ก็มีมาก เป็นนั้นว่าคำว่าสมณะในที่นี้ไม่ถือเครื่องแบบเป็นสำคัญ ให้ถือความประพฤติของกาย วาจา และใจเป็นสำคัญ เราก็มาแบ่งชั้นกันดูว่า สมณะจริงๆน่ะมีกี่แบบ กี่ชั้น จะว่ากันไปให้ดีก็บุคคลที่ปฏิบัติตามมงคลนี้ทุกระดับ ถึงระดับมงคลที่ สามสิบแปด จัดว่าเป็นสมณะเต็มที่ และคนที่มีความดีตามมงคลนี้แต่ละข้อ มากก็ตาม น้อยก็ตาม จัดว่าเป็นสมณะตามชั้นนั้นๆ จะกล่าวให้ท่านฟังแต่เพียงโดยย่อ อย่างมงคลข้อที่หนึ่ง ท่านกล่าวว่า เราไม่คบคนพาล คนที่ไม่คบคนพาลก็แสดงว่าบุคคลนั้นไม่ต้องการความเป็นพาล และไม่ประพฤติพาล นี่จัดเป็นสมณะประเภทที่หนึ่ง แล้วมงคลข้อที่สอง ท่านบอกว่าจงคบแต่บัณฑิต บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ มีอารมณ์หลีกเลี่ยงจากความชั่ว ถ้าเราคบเฉพาะที่เป็นบัณฑิต หรือคนที่เขาคบเฉพาะที่เป็นบัณฑิต แปลว่าจิตของเขามีความสงบจากความชั่ว อย่างนี้ก็เป็นสมณะอันดับที่สอง มงคลที่สาม ท่านบอกว่าจงบูชาบุคคลที่ควรบูชา นี่หมายความว่าคนที่มีความดีในขั้น ในระดับที่เราควรบูชา นี่หมายความว่าคนดีมีความดีในขั้น ในระดับที่เราจะควรบูชาได้ คนที่บูชาบุคคลที่ควรบูชานี้ ก็จัดเป็นสมณะอีกประเภทหนึ่ง นี่กล่าวแต่โดยย่อๆ พอได้ความ พอไม่ให้ซ้ำกับเรื่องเก่า เป็นอันว่าสมณะที่เราจะหาไว้เพื่อคบหาสมาคมหรือการเห็น หรือที่เห็นเป็นปกติ ก็คือบุคคลที่ปฏิบัติตามพระมงคล ของพระพุทธเจ้านี่เอง เราก็พิจารณาดูว่าท่านผู้นี้ปฏิบัติตามมงคลได้กี่ข้อ ทรงมงคลคือความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ปฏิบัติ คือสั่งสอนมาได้กี่ข้อ เขาปฏิบัติได้ หนึ่งข้อ สองข้อ สามข้อ ทรงความดีอันนี้ไว้ แสดงว่าเป็นสมณะเล็ก ถ้าหากท่านผู้ใดทรงความดีตามกระแสมงคล ที่พระพุทธเจ้าเทศกับเทวดาได้ครบทั้ง สามสิบแปด ข้อ ก็เป็นอันว่าท่านผู้นั้นเป็นสมณะใหญ่ เต็มภาคภูมิ ควรที่จะบูชาได้ การเห็นสมณะแบบนั้นบ่อยๆ ทำจิตเราให้เป็นสุข เพราะว่าสมณะเป็นผู้มีความสงบ สงบทั้งกาย วาจา และใจ คำสงบกาย ไม่ใช่หมายความว่านั่งนิ่งๆ หมายความถึงว่าไม่เอากายเข้าไปประทุษร้ายใครให้มีความทุกข์ สงบวาจาไม่ใช่ว่าจะไม่พูดกับใคร ทำตนเป็นคนเคร่ง ทำปากหยิม พูดน้อยๆ ลืมตาน้อยๆ จริยาท่าทางของทางกายสงบเสงี่ยม ดังนี้ไม่ถือว่าเป็นสมณะ ต้องดูว่าวาจาที่กล่าวออกมานี่เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นโทษ สำหรับสมณะน่ะ เป็นนักพูดไม่ใช่นักเงียบ แต่ว่าพูดแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เห็นบุคคลใดทำกิจที่จะเป็นโทษ ท่านสมณะก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงเสีย ให้ปฏิบัติในขอบเขตของความสุข เช่น พระพุทธเจ้าเป็นต้น ทีนี้สำหรับใจของสมณะก็เป็นจิตที่พ้นแล้ว จากโลกธรรมทั้งแปด คือไม่มัวเมาในลาภ ไม่เสียใจเพราะลาภสลายตัวไป ไม่มัวเมาในยศ ไม่เสียใจเพราะยศสลายตัวไป ไม่ยินดีในคำสรรเสริญ ไม่เร่าร้อนในการนินทา แล้วก็เว้นระงับใจจากสุขอันเนื่องจากกามารมณ์ แล้วก็ไม่หวั่นไหวเมื่อทุกข์เกิดขึ้นจากกฎของธรรมดา นี่เป็นอาการของสมณะ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายจะหาสมณะเป็นเครื่องพิจารณาสำหรับดูไว้เฉยๆ หรือว่าดูไว้เป็นเครื่องปฏิบัติตามก็เอาโลกธรรมทั้งแปดประการนี้เข้าไปเปรียบเทียบ ว่าท่านผู้นี้มีความโลภโมโทสันในทรัพย์สินบ้างหรือเปล่า มีความเพลิดเพลิน มีความหลงไหลใฝ่ฝันในทรัพย์สินบ้างหรือเปล่า สะสมทรัพย์สินมากเกินไป เกินกว่าวิสัยของสมณะบ้างหรือเปล่า นี่ก็ดูกันว่าทรัพย์สินที่เขาหามาได้นั้น ได้มาจากการคดโกงหรือได้มาโดยสุจริต เพราะว่าสมณะมีกิจหลายประการ มีระดับขั้นหลายขั้น ถ้าจะกล่าวกันเฉพาะสมณะเบื้องสูงอย่างเดียว บรรดาท่านผู้อ่านก็ไม่มีโอกาสที่จะพบได้ง่ายๆ ก็ต้องว่าไปตั้งแต่สมณะเล็ก สมณะเล็กก็คือ แสวงหาทรัพย์สินมาให้โดยชอบธรรม ไม่เบียดเบียนใคร เมื่อทรัพย์สลายตัวก็แล้วไป ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับสมณะใหญ่นี้พิจารณาได้ คือได้รับทรัพย์สมบัติมาแล้ว ก็ทำทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น ให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนสาธารณประโยชน์ คือไม่สะสมทรัพย์ให้เป็นโทษกับตนและบุคคลอื่น นี่เป็นสมณะใหญ่ เมื่อทรัพย์สินหมดไป เพราะนำทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นไปเป็นส่วนสาธารณะ ท่านก็ภูมิใจ มีความเยือกเย็นใจ สบายใจ ตอนนี้มาถึงยศ สำหรับสมณะเล็กใครเขาให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่เมาอยู่ในยศ ถือว่ายศนี้เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราทำความดีบุคคลอื่นเขาบูชา เขาให้มาเราก็รับ เมื่อรับแล้วเราก็ทรงความเป็นผู้ใหญ่เข้าไว้ ไม่มัวเมาในยศถาบรรดาศักดิ์ที่เราจะพึงได้ หรือว่าที่เขาให้เราอย่างนี้เป็นสมณะเล็ก เหล่านี้ถ้าสมณะใหญ่ สมณะใหญ่ก็เลยไม่สนใจในยศถาบรรดาศักดิ์ ถือว่าไม่เป็นเรื่องสำคัญความสำคัญมีอยู่อย่างเดียวคือจิตเป็นสุข พ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม กิเลสแปลว่าความเศร้าหมองของจิต เพราะการมียศนี่ยศมาจากกิเลส คนที่จะรับยศหรือบุคคลให้ยศก็คือคนที่มีกิเลส ถ้าเราไปรับเอายศเข้ามา แสดงว่าเราบูชากิเลส นี่สมณะใหญ่ท่านวางไปเสียเลยยศถาบรรดาศักดิ์ท่านไม่เอา แล้วเมื่อยศจะสลายตัวไป หรือไม่มียศท่านก็สบายใจ ไม่มีความทุกข์ สำหรับสมณะเล็กได้รับการสรรเสริญเยินยอก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็รับไว้ แต่ทำจิตใจสบาย ถือว่าการสรรเสริญนี่ไม่แน่นัก เพราะอะไร เพราะว่าไม่แน่ว่าเราจะดีเท่าคำสรรเสริญ เมื่อเขาสรรเสริญมาแล้ว เราก็พิจารณาตัวเราตามความเป็นจริง เพราะตัวของเราเองเรารู้ไม่มีคนอื่นใดใครจะรู้ตัวของเรายิ่งไปกว่าเรา ถ้าเห็นตัวของเราไม่ดีตามคำสรรเสริญ ก็นึกในใจว่า แล้วคนสรรเสริญนี่ตาไม่ค่อยดี นี่เราดีไม่ถึงขั้นแอบมาสรรเสริญเราได้ แต่ก็ไม่โกรธเขา สำหรับพระสมณะใหญ่ท่านวางไปเลย ท่านเห็นว่าคำสรรเสริญนี้มีอุปมาเหมือนกับหอกหรือแหลนหลาวที่มาเสียบแทงหัวใจ เพราะการสรรเสริญปรากฏทีไร คราวนั้นปรากฏว่าเขาต้องการให้เราเป็นทาสรับใช้ของเขา นี่ความรู้สึกของสมณะใหญ่ ถ้าเรื่องของการนินทาว่าร้าย สำหรับสมณะเล็กก็ต้องอาศัยความอดใจเข้าไว้ ถือตามพระบาลีที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนที่เกิดมาในโลกไม่ถูกนินทาเลยไม่มี นี่มีความอดทน อดใจเข้าไว้ ได้ยินเขานินทาแทนที่เราจะต่อว่าต่อขานกับเขา เราไม่เอา อดใจเข้าไว้ ถือว่าช่างมัน สำหรับสมณะใหญ่นั้นท่านไม่คิดอย่างนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังคำนินทาว่าร้าย จิตใจของท่านสบาย ถือว่าเออ ธรรมดา ในเมื่อขันธ์ห้าคือร่างกายมันยังปรากฏเพียงใด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเครื่องประจำโลก มันต้องกะ มันต้องกระทบกระทั่งเป็นธรรมดา ท่านยิ้มได้แบบสบายๆ นี่เป็นอาการของสมณะใหญ่ ทีนี้ว่ากันถึงความสุขทางกาย ถ้าเกิดขึ้น คือความไม่ป่วยไข้ไม่สบาย มีพาหนะใช้ตามความต้องการนี่มีความสัมผัสตามความประสงค์ สมณะเล็กก็มีความพอใจ แต่ทว่าใจของสมณะเล็กไม่งุ่นง่าน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่มัวเมากับความสุข คิดว่าความสุขมาเมื่อไร ปัจจัยของความทุกข์มาเมื่อนั้น เพราะสุขของโลกีมีหน้าที่อย่างเดียว คือเป็นพื้นฐานรับความทุกข์ ท่านไม่เมาในความสุขที่เป็นโลกี ทั้งนี้สำหรับสมณะใหญ่ ถ้าความสุขใดเกิดขึ้นมากับกายก็ดี หรือกระทบใจเข้ามาสักนิดเป็นวิถีทางของโลก ท่านสมณะใหญ่ยิ้มบอกว่า นี่เรื่องของชาวโลกเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าร่างกายของใครในโลก หาความสุขจริงๆไม่ได้ โลกไม่มีอะไรเป็นที่ตั้งแห่งความจริง โลกเต็มไปด้วยความสับปรับ โลกเต็มไปด้วยความกลับกลอกท่านไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้ายในความสุขนั้น ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เรียกว่าความสุขหรือความทุกข์ใดๆที่เกิดมาในสมัยที่ทรงร่างกาย เป็นเรื่องผ่านไปชั่วขณะ ถ้าเราทิ้งอัตภาพนี้ได้เมื่อไร ความสุขใหญ่จะมีแก่เราเมื่อนั้น ท่านไม่มีอารมณ์หวั่นไหว ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ เมื่อความสุขเกิด ทีนี้ถ้า ทีนี้ถ้าความทุกข์เกิดขึ้นกับร่างกาย ท่านสมณะเล็กอดกายอดใจเข้าไว้ คือว่ามีขันติ ความอดทนเข้าไว้ว่า เออ ความทุกข์ที่เกิดกับร่างกายอย่างนี้ มันก็อาจจะเป็นชั่วขณะหนึ่ง เราจะพยายามหาทางระงับทุกขเวทนาที่พึงเกิดกับกายหรือว่ากับใจ ถ้ายังหาทางไม่ได้ก็อดใจเข้าไว้ อดทนเข้าไว้ บางทีอดใจไม่ไหวก็อัดใจเข้าไว้ก่อน ไม่ปล่อยอาการขึ้นลงอาการที่ไม่น่าดูไม่น่าชม ไม่สมกับเป็นสมณะให้ปรากฏออกมา สำหรับสมณะใหญ่ที่พบกับความทุกข์เข้า จะเป็นทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ท่านทั้งหลายเหล่านี้ยิ้มได้เป็นปกติ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราผ่านไม่ได้ แล้วก็ดีใจที่เห็นว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นความจริง ทุกข์เป็นครูใหญ่ที่จะทำให้จิตใจของเราไม่เกาะขันธ์ห้า เป็นโลกต่อไป นี่อาการของสมณะที่ท่านทั้งหลายจะพึงพบเห็น เมื่อสรุปเอาง่ายๆก็ว่า สมณะจริงๆนั้นไม่ใช่ถือเพศเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันมักจะถือเพศและถืออาการที่แสดงออก เพศก็หมายความว่าโกนหัว ห่มผ้าเหลืองบ้าง โกนหัวห่มผ้าขาวบ้าง บางทีไม่โกนหัว แต่ว่านุ่งขาวห่มขาว อย่างนี้เป็นต้น บางทีไม่โกนหัว ไม่นุ่งขาวห่มขาว แต่ว่าทำท่าทีว่าเป็นพระอรหันต์ ทำท่าทางให้สงบอย่างนี้ ยังถือว่าเป็นสมณะไม่ได้ ต้องถือเอาการประพฤติ หรือความรู้สึกของใจเป็นสำคัญ นี่การเห็นสมณะทุกวันคือท่านทรงไว้ซึ่งความดี เราเห็นบ่อยๆ ได้ยินท่านพูดบ่อยๆ เราเองก็ชักจะเป็นสมณะขึ้นมาด้วยเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าการคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น ถ้าเราอยู่ใกล้คนกินเหล้าเมายา ไม่ช้าเราก็เป็นนักดื่มคอทองแดงไปด้วย ถ้าเราอยู่ใกล้กับคนที่ประพฤติดีประพฤติชอบ เราก็เป็นคนดีไปด้วย เพราะการเห็นการสมาคม การใกล้ชิดสนิทสนม เป็นปัจจัยดึงกำลังใจของเราให้เดินไปหา ทีนี้การเห็นสมณะ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นอุดมมงคล หมายความว่ามีความสุขไม่มีความทุกข์ เพราะสมณะมีกายไม่มีโทษ มีวาจาไม่มีโทษ มีความรู้สึกของใจไม่มีโทษ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นใดจากทางกาย วาจา และใจ สำหรับมงคลนี้ขอผ่านไป ว่ากันไปอีกมงคลหนึ่ง เป็นมงคลที่สามสิบ ก็ได้ผ่านกันไปแล้วนะคะ กับมงคลที่ยี่สิบเก้าค่ะ การเห็นสมณะชื่อว่าเป็นอุดมมงคล มาต่อกันที่มงคลที่สามสิบค่ะ มงคลที่สามสิบ มงคลที่สามสิบนี้พระบาลีมีว่า กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า การสนทนาธรรมตามกาล ตามสมัย จัดว่าเป็นอุดมมงคล ความจริงในภาษาบาลีท่านไม่มีคำว่าสมัย กาเลนะแปลว่าตามกาลเวลา ที่แปลเมื่อกี้นี้ แปลเป็นภาษาไทย เลยไปติดนิดนึงว่า การสนทนาธรรมตามกาล นี่แค่พระบาลีทิ้งท้ายคำว่าสมัยไว้ด้วย ก็เห็นจะไม่ผิด ไม่ใช่ผิด แปลเลยไป มันยาวไปนิด คงจะไม่เป็นไร มาฟังคำพระพุทธเจ้าเทศกับเทวดาตอนนี้ว่าการสนทนาธรรม คำว่าธรรมะแปลว่าความดี ทรงไว้ซึ่งความดี นี่เป็นชื่อของธรรม การสนทนาก็คือการคุยกัน ถ้าเรามานั่งคุยกันถึงเรื่องของความดี คิดว่า เออ ประเทศไทยเราเวลานี้มันกำลังยุ่งยากปั่นป่วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระประชวรพระทัยอยู่ตลอดเวลา ใช้ศัพท์ไอ้ศัพท์นี่มันอะไรก็ไม่รู้ ประชวรพระทัย ไม่ใช่ประชวรพระเจ๊ก หมายความว่าพระเจ้าแผ่นดินเอง พระองค์ก็ไม่มีความสบายใจ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะเห็นว่าพระสงฆ์นิกรของพระองค์เอง ที่มีความรู้ความสามารถตามที่ชาวโลกเขายกย่อง เขาสรรเสริญ มักจะมีความเห็นแตกกัน มีความไม่ลงรอยกัน และมาเล่าเรื่องของชาวบ้านก็มีความทุกข์ เพราะเวลานี้เกิดทุพพิกภัยนี่บรรดาพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขตขันธสีมา ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติความดีตามที่กฎหมายบัญญัติก็ดี ตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นแม่บทของกฎหมายก็ดี หรือว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ดี บ้านเมืองของเราก็จะไปไม่รอด ถ้าบ้านเมืองไปไม่รอดแล้ว เราเองเราก็ไม่รอดทางที่ดีเราทุกคนมาสามัคคีกัน กลมเกลียวกัน นึกถึงความดีของพระมหากษัตริย์ ที่พระองค์เป็นกษัตริย์ เป็นประมุขของประเทศ แต่พระองค์เองก็ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรมเป็นอันดี ไม่มัวเมาในลาภยศ สรรเสริญสุข พลีความสุขของพระองค์เพื่อบำบัดความทุกข์ของพระสงฆ์นิกร ทีนี้เมื่อพระมหากษัตริย์ทำอย่างนี้ได้ เราก็ทำอย่างนี้ได้ เพราะว่าเราถือว่าท่านเป็นพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของคนทั้งประเทศ พระองค์จะทำอะไรขึ้นมาก็มีคนหลายคน บริษัทหลายบริษัท สมาคมหลายสมาคม ยินดีหาทุนทรัพย์ไปส่งเสริมความดีของพระองค์ แจกโน่นแจกนี่ เพื่อให้ประสบนิกรที่มีอยู่ ในขอบเขตนี้มีความสุข นี่เรามานั่งคุยกัน เราเป็นบุคคลตัวเล็กๆ มีทุนรอนไม่เท่าพระองค์ แต่เราก็ปฏิบัติตามจริวัตรของพระองค์ทรงปฏิบัติบ้างจะเป็นยังไง เอากันแค่ใกล้ๆ คนที่ถึงกันแค่นี้ ใครมีความดีอะไรถ่ายทอดความดีให้แก่กัน ใครมีความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นแก่หมู่บ้าน หรือแก่ประชาชนบุคคลใด ก็ช่วยกันบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ นี่เรามานั่งคุยกันว่าต่างคนต่างทำอย่างนี้ ประเทศทั้งประเทศในขอบเขตขันธสีมาของประเทศไทย ก็จะเต็มไปด้วยความสุข เพราะมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีความสามัคคีกัน ตอนนี้สำหรับพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้เทศเฉพาะประเทศไทย ที่ตรัสกับประเทศไทยก็มีความมุ่งหมายว่า โลกทั้งโลก ถ้าคนทุกคนพากันประชุมคุยธรรมะคำว่าธรรมะนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเรื่องนรกสวรรค์นิพพานเสมอไป คำว่าธรรมทรงไว้ซึ่งความดี มานั่งประชุมกันหาเหตุหาผลว่าอะไรมันดีหรือไม่ดี การที่นำประเทศไปขายให้แก่บุคคลอื่นเพื่อความสุขของตน นั่นมันดีหรือมันเลว การจะนำกลุ่มชน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งให้ไปขายให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง คือทรัพย์สินนิดหน่อย อันนี้คือความดีหรือความเลว ซึ่งตรงกันข้ามกับคนทั้งโลก ซึ่งทำตัวเป็นที่รักซึ่งกันและกัน เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ปฏิบัติตามความพอใจโดยความนิยมของชาวโลกทั่วไป คือ หนึ่ง ไม่เบียดเบียนกันทางกาย สอง ไม่เบียดเบียนเรื่องทรัพย์สิน สาม ไม่ทำลายความรักทางด้านจิตใจ สี่ ทรงไว้ซึ่งสัจธรรมพูดจริงทำจริง แต่ว่าทำในด้านของความดี แล้วก็ ห้า ไม่ย้อมใจของเรานี้ให้กลายเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ นี่มานั่งคุยกันแบบนี้ แล้วก็มองไปว่า เออ พวกเรานี้ขาดอะไรกันบ้าง ใครขาดอะไร ใครพอจะช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกัน ไม่ต้องไปหากำลังของส่วนใหญ่ไปช่วย แล้วพวกเรามีความสุขความสบายแล้ว บ้านโน้น กลุ่มโน้น เขามีอะไรกันบ้าง ก็ยังขาดอยู่ ไปแนะนำเขา แล้วก็ช่วยกันทำ อย่างนี้ดีไหมตัวอย่างที่บรรดาประชาชนทั้งหลายเคยอ่านพบทางหนังสือพิมพ์ ว่าทำนบกั้นน้ำที่มันพังทุกปี พอถึงเวลาน้ำมาทีไรก็ปรากฏว่าทำนบกั้นน้ำที่ทำไว้พัง แล้วก็กว่าจะซ่อมแซมกันเสร็จ ก็ปรากฏว่าน้ำหมดไปเสียแล้ว นี่เรามานั่งคุยกันบ้าง สนทนาธรรมนี่ถึงเวลาว่างๆเราก็มานั่งคุยกันว่าเออ ไอ้เจ้าทำนบกั้นน้ำอันนี้ ถึงปีมันพังทุกปี ถึงเวลาที่มันพังก็เวลาน้ำมา พวกเราก็มานั่งตั้งท่ารวบรวมกำลังกัน ไปซ่อมแซมทำนบอันนั้น เวลาที่น้ำมันมา กว่าจะเสร็จน้ำก็หมด ปรากฏว่าไม่มีผล ทีนี้เราก็คุยกันต่อไปว่า ต่อไปนี้เมื่อหมดฤดูฝน เรามาทำกันใหม่ดีกว่า เอาระยะฤดูแล้งเมื่อรวมแรงรวมใจซึ่งกันและกัน ไม่ต้องไปกวนทางราชการหรอก เพราะทางราชการเขายุ่งมาก ถ้าอะไรไม่เกินความสามารถของเรา เราทำก่อน ไอ้ที่เราทำมาแล้วแบบนี้มันพังนั่น ทำให้มันดีกว่านั้น ให้มันใหญ่โตกว่านั้น ให้มันหนากว่านั้น ใครบ้างที่มีผลประโยชน์จากน้ำในส่วนนี้ให้มารวมกัน นี่มาคุยกันแบบนี้ หาเหตุหาผลมาเล่าสู่กันฟัง มันก็จะมีแต่ความสุขดีกว่าไปชวนกันสร้างความทุกข์ คือว่าการสนทนาธรรมนี่ เป็นการพูดในด้านของความดี แสวงหาความสุข เหตุใดที่จะเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราหาเหตุหาผลค้นขึ้นมา แล้วก็ทำลายเหตุของความทุกข์ให้หมดไป ถ้าคนในโลกทั้งโลก ในวงเล็บ นี่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไม่กล่าวถึงเฉพาะประเทศหรือกลุ่มใด ต่างคนต่างมีความมุ่งหมายปฏิบัติตามนี้ ขอท่านผู้อ่านจงพิจารณาดูว่า กระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในมงคลข้อที่ สามสิบ นี้ มีคุณหรือมีโทษ จะเป็นปัจจัยของความสุข หรือเป็นปัจจัยของความทุกข์ ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ กับมงคลที่ สามสิบ การได้ฟังธรรมตามกาลตามสมัยจัดว่าเป็นอุดมมงคล ตามที่หลวงพ่อท่านได้เขียนอธิบายเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะ และเรื่องราวในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นสามมงคลที่เบลนำเอามาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านค่ะ โปรดกดติดตามช่องของ wonderbelle เอาไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข ทั้งกายและใจ และพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ